เขาก็ปั่นจวดเลย แล้วก็จะเทใส่แก้วครับ
เดี๋ยวต่อสักครู่นะคะ
ครับผม เสร็จแล้วก็จะเอามะพร้าว มะพร้าวมาโปะแบบนี้ ในแก้วแล้วก็มะพร้าวมาโปะอีก ว้าว ชุ่มฉ่ำ อันนี้เป็นแก้วของเราเองครับใส่นมข้นใส่นม เหนียวโอ้โหผมบอกเอาหวานๆนะก็หวานจับใจเลย ดูวิธีทำครับใครจะไปปรับใช้ไปปรับทำขายก็ได้นะครับสร้างอาชีพให้ตัวเอง ใส่นมโคเลโคเลเข้าไป แล้วก็คนสองสามที เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปในแก้วครับเพิ่มความนัว แล้วก็เทลงไปใส่ใน โหลปั่น แล้วก็พร้อมติดเครื่อง ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเทกันเลยนะ เทกันเลย ว้าวเนื้อเนียนมาก อืม ขาวจั๊วะเหมือนกระดาษเลย อ๋อ เสร็จแล้วก็ตบด้วยการโปะด้วยมะพร้าวสด นี่น่ากินไหมทุกคน ร้านต่อไปครับชิ้นปั่นสดเฮ้ยชื่อแปลกๆร้านอะไร มันคือร้านลูกชิ้น นี่เอง ร้านเราก็จะตามไปด้วยราคาแล้วก็การันตีความอร่อยเจ็ดรายการเฮ้ยทีวีก็มาด้วยเนาะ นี่ครับตัวอย่างเป็นลูกชิ้นหมูบีบสดแบบนี้เลยราคาก็ห้าสิบกับสามสิบห้า ต่อไปก็เป็น อะไรบ้าบิ่น นี่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อยู่หน้าตัวก็เป็นแบบนี้ครับ น่ากินไหมทุกคน ร้านต่อไปเป็นเบเกอรี่นะครับว้าว นี่เขากำลังทำกันอยู่เลยสิทำกันยังไงเนาะ เดี๋ยวกำลังหั่นกำลังห่ออย่างทำเองทำอ่ะ กะเพราหมูกรอบครับ น่ากินมาก นี่ราคาเมนูตามป้ายเลย สุกี้ราดหน้าผัดซีอิ๊วข้าวผัดราคาห้าสิบหกสิบ นี่ดู ต่อมาเป็นหอยทอดผัดไทย นี่ครับเมนูก็ตามนี้เลย หอยทอดเรียกน้ำจิ้มปรุงรสหกสิบบาททะเลทอดปรุงรสสามรสเกาเหลาเกาเหลาทะเลผัดไทยนี่หกสิบเจ็ดสิบก็มีครับถ้าใครไม่กินโอ้สีสันสวยงามชายสี่บะหมี่เกี๊ยว หมูกรอบก็มีนะมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมูโอ้เยอะแยะอ่านไม่ทันดูครับราคา ตามป้ายเลยครับ นี่ก็เป็นวันหวานขนมปังครับโอ้ขนมปังเขาสวยมากเลย ขนมปังน่ากินมากเลย นี่ครับเมนูต่อไปว้าวเป็นครัวอร่อยนะครับนี่เมนูก็ตามนี้เลย มีกั้งแก้วผัดกระเทียมมีผัดฉ่าหอยเชลล์แล้วก็กะเพรากั้งแก้วกะเพราไข่หมึกโอ้โหครับหน้าร้านหน้าร้านเขาจะเป็นอย่างนี้โหพริกกะเพรา มีโหพริกกะเพรา หน้าร้านมีแม่ค้าสาวสวยยืน entertain เรียกลูกค้า นี่คุณแม่โอ้โหนะครับเป็นน่าจะเป็นหมูปิ้ง นี่ครับป้ายราคา นี่ครับหน้าตู้ก็จะเป็นหมูสเต็กนะครับสิบไม้เจ็ดสิบเล็กไม้มีกลางยี่สิบแล้วก็สามสิบไม้น่าจะไม้ใหญ่ ตามป้ายแล้วว่าแล้วกลิ่นอะไรหอมๆก็คือข้าวต้มปลาบวกก๋วยเตี๋ยวเองโอ้หน้าร้านแล้วเนี่ยดูวิธีทำเขาเลย นี่ เลือดข้นๆนะครับ ของก็สดๆใหม่ๆ
รู้ว่าเอา แต่ตัวนี้เอาสามนะ
ดูร้านเขารถข้นๆเลย
มี สองแล้วก็มีขาว
มีขยะผัดไทยก็มีครับผัดไทยหอยทอดครับผัดไทยโบราณกุ้งสดทะเลวัตถุดิบเขาก็จะมีตามนี้ครับ มีไข่มีเครื่องปรุงครับ ว้าวน่ากินมาก น่ากินน่าจะเยอะ โอ้ยสีสันสวยงามมากครับโกดังไอติมครับ ดูดีครับไอติมหลากหลายมาก เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าไอติมมีรสอะไรบ้างมีสตรอเบอรี่มีทุเรียนมีบลูเบอรี่กะทิสดแล้วก็ช็อกโกแลตโอริโอโยเกิร์ตผลไม้ชาไทยวานิลาช็อกชิพมีเผือกมีมะนาว เยอะเยอะเยอะ ดูท็อปปิ้งครับท็อปปิ้งหมูเขาใส่เขาบอกใส่ได้ทุกอย่างเลย ท็อปปิ้งเยอะมาก นี่จะเป็นท็อปปิ้งแบบเอ่อช็อกโกแลตแล้วก็คอฟเฟิลครับ นี่แบบที่พี่สาวคนสวยก็ใส่เลย ดูก็ฝอยทองนะก็อยากจะบอกว่าของหวานไม่มีแค่ไอติมบัวลอยขนมหวานเขาก็มีน้ำแข็งใสก็มี ครับตามป้ายเลย ได้เลยเครื่องเทศเขามีอะไรบ้างครับมีเฉาก๊วยมีลูกจากมีขนมปังมีวุ้นมะพร้าว แล้วก็มีถั่วมีงามีลอดช่อง แล้วก็มีกล้วยฉาบน่าจะอันนี้ขายแยก ฝั่งนี้เขาก็มีนะมีขนมหวาน มีน้ำด้วย เป็นน้ำเอ่อ น่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยเก๊กฮวย แล้วก็มีข้าวหมูด้วย นี่น่าจะเป็นเค้ก ว้าวขนมอะไร ขออนุญาตถ่ายไปกินนะครับ นี่น่าจะเป็นขนมเบื้อง ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะ โอ้มีเค้กนี่เป็นเค้กครับเค้กนี่ชิ้นราคายี่สิบเลย มีเค้กปลาไอดูน่ามีโอริโอมีมะนาวชีสแล้วก็ลอดช่องสตรอเบอรี่ แล้วก็ชาไทยบาโลเล่แล้วก็ คาเมล ถ้ายิ่งช็อกโกแลตก็มี โอ้แล้วก็มี เค้กครับ แล้วมีเค้ก มีเค้กด้วยเลย ใส่ราคาได้เลย โอ้ดูกล้วยปิ้งอีกทุกคน โอ้เขาปิ้งเป็นแถวเลย ครับวิธีทำมันก็จะเป็นเสียบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ย พวกขนมเยอะมากครับช่วงนี้ นี่ก็จะมีตีน้อยนะครับน้องครับตีน้อย แล้วก็มีหมี่ยำเจริญนะครับกับ กะหรี่ปั๊บโน่นกะหรี่ปั๊บร้านกะหรี่ปั๊บ ปั๊มนี้เปิดสร้างสรรค์มาก โอ้ฝนฝนเริ่มตกแล้วนี่ครับ ร้านที่นี่ก็จะเป็นบะหมี่มาร์เก็ตนะครับอยู่ที่ติดถนนสามหก ข้างๆกับเอ่อแมคโคร มาชมได้เลยครับบะหมี่มา